Desert Breath ทะเลทรายที่กำลังหายใจ เป็นงานศิลปะขนาดมหึมาในรูปแบบ Land Art สร้างขึ้นเมื่อปี 1997 โดยกลุ่มศิลปินชาวกรีก Dias Arteam ซึ่งประกอบด้วยดานาเอสตราทู ศิลปินติดตั้ง อเล็กซานดรา สตราทู นักออกแบบอุตสาหกรรม และสเตลล่า คอนสแตนตินิดิส สถาปนิก ตั้งอยู่ในทะเลทรายซาฮาราใกล้เมือง El Gouna บนชายฝั่งทะเลแดงของประเทศอียิปต์ พื้นที่ทั้งหมดครอบคลุมกว่า 100,000 ตารางเมตร หรือประมาณ 10 เฮกตาร์ อยู่ห่างจากเมือง Hurghada ประมาณ 15 กิโลเมตรทางตะวันตก ไม่มีทางเข้าทางการ แต่สามารถเข้าถึงได้โดยรถยนต์ หรือชมผ่าน Google Earth โครงสร้างและแนวคิดประกอบด้วย 178 โคนทราย แบ่งเป็น 89 โคนยื่นขึ้น และ 89 โคนยุบลงเป็นเกลียวคู่ ทรายที่ขุดจากโคนยุบถูกนำไปสร้างโคนยื่นทำให้เกิดการหายใจของทะเลทรายผ่านการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ เดิมมีแอ่งน้ำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 30 เมตรตรงกลาง แต่ปัจจุบันแห้งไปแล้ว
ถ้าคุณชอบการสำรวจความลึกลับและสิ่งแปลกประหลาดที่ซ่อนอยู่บนโลกของเราแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเดินทางค้นหาสถานที่ลึกลับ ในตอนต่อไปของเรา